สวัสดีค่ะ Topsib เบียนต่อให้คนเราระมัดระวังตัวมากแค่ไหน บางครั้งความซวยก็วิ่งเข้าหาโดยไม่บอกจนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เสมอ แต่ยกเว้นบุคคลเหล่านี้ที่เกิดมาดวงดี แม้จะเจอเรื่องวอดวายกันแค่ไหน สุดท้ายก็เอาตัวรอดมาได้ พวกเขาเจออะไรและโชคดีกันแค่ไหน ไปเผือกกันเลย นั่งบนฝากระโปรงเพื่อไม่ให้รถตกน้ำ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศตุรกี โดยเป็นรถเช่าของนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่จอดเอาไว้ใกล้กับแหล่งน้ำ แต่ดันลืมดึงเบรกมือ งานนี้รถเลยไหลปรืดจนเกือบจะถอยลงน้ำ และบังเอิญคนในท้องถิ่นมาเจอเข้า จึงรีบกระโดดขึ้นไปนั่งบนฝากระโปรง เพื่อถ่วงน้ำหนักหน้ารถ ซึ่งแหย่ลงจากตลิ่งไปแล้วครึ่งคัน ไม่ให้ร่วงตกไปในน้ำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลุ่มพลเมืองดีก็ดีจริงๆ ลงทุนนั่งทับอยู่ตรงนั้นกันชิวๆ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ช่วยกันดึงขึ้นมาได้ปลอดภัย ต้องขอบคุณพวกเขาที่ทำให้รถยังอยู่ในสภาพดี แถมสัมภาระของนักท่องเที่ยวก็ไม่เสียหายอีกด้วย ส่วนตัวผู้เช่ารถนั้น ตำรวจได้ไปตามตัวแถวๆพิพิธภัณฑ์ บริเวณดังกล่าวให้มารับทราบ และแน่นอนว่าเขาก็ตกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าไม่มีคนมาช่วย ป่านนี้คงจ่ายค่าเสียหายอื้อซ่าไปแล้ว เพราะตกเครื่องเรือรอดจากเครื่องบินตก การขึ้นเครื่องบินไม่ทัน ถือเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดของนักเดินทางหลายคน แต่ในความโชคร้ายก็มักพ่วงด้วยความโชคดีเสมอ อย่างเช่นเหตุการณ์ของชายชาวกรีกคนนี้ที่พลาดสายการบินเอธิโอเปียแอร์ไลน์เพื่อเดินทางไปไนโรบี ประเทศเคนยา เพราะไม่มีพนักงานช่วยนำทางเขาไปที่ gate จนทำให้พลาดไปไม่ทัน นอกจากนี้ยังมีชายชาวดูไบที่มาสายก่อนเวลาที่กำหนด จึงต้องรอ flight ถัดไปเช่นกัน แต่เพียง หก นาทีหลังเครื่องขึ้น เครื่องบิน flight ดังกล่าวเกิดเคราะห์ร้าย และตกลงมาเสียหาย เรียกได้ว่าการขึ้นเครื่องบินไม่ทันของสองเคสนี้ เป็นความโชคดีที่น่าเหลือเชื่อสุดๆ หลบคอนกรีตร่วงใส่รถยนต์ และหลายคนคงอยากรู้แน่ๆว่าชายคนนี้ห้อยพระอะไร เพราะเขาเอาตัวรอดจากวินาทีสุดระทึกได้นะสิ โดยในวันที่หิมะตกหนัก ชายคนนี้ก็ได้นำรถยนต์ไปจอดใกล้กับตึกแห่งหนึ่ง ในเมืองวลาดิวอสต็อก และด้วยความที่บนรถมีหิมะเกาะเต็มไปหมด จึงเข้าไปปัดกวาดทำความสะอาด แต่ในขณะที่กำลังทำอยู่เพลินๆ จู่ๆบล็อกคอนกรีตขนาดใหญ่ก็ตกลงมาใส่รถของเขาเต็มๆ โชคดีที่ไหวตัวและหลบหนีได้ทัน จึงไม่ได้รับอันตรายแม้แต่ปลายก้อย จะมีแต่รถยนต์ของเขานี้แหละที่พังยับ สภาพเละตุ้มเป๊ะไม่มีชิ้นดี และไม่ใช่แค่รถของเขาคันเดียวนะ ยังมีอีกหลายคันในเมือง ก็โดนพวกกิ่งไม้ใหญ่ๆร่วงลงมาทับจนเสียหายเช่นกัน เอาน่า ถือว่าฟาดเคราะห์ไป ก็ดีกว่าเจ็บตัวแหละจริงไหม ลอยแพกลางทะเลนาน สี่สิบเก้า วัน เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์ผจญภัยแต่อย่างใด มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับอันดีโนเวลอาลีดัง คนดูแลไฟบนแพจับปลาที่ต้องอยู่ประจำการห่างจากชายฝั่งถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร เพียงคนเดียวร่วมเดือน เพื่อคอยเปิดไฟล่อปลาท้องถิ่นในน่านน้ำของอินโดนีเซีย แต่วันนี้เกิดความซวยอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อเชือกที่ผูกแพเกิดขาดออกจากสมอ ทำให้อาลีดังและบ้านแพหลังน้อยต้องลอยล่องออกไปจากจุดเดิม แม้บนนั้นจะมีน้ำและอาหารบางส่วน แต่อยู่ได้ไม่กี่วันก็หมดลง หนำซ้ำยังต้องเผชิญหน้ากับคลื่นลมทะเลและฉลามนานถึง สี่สิบเก้า วัน จนกระทั่งลอยตัวเข้าสู่น่านน้ำญี่ปุ่น และมีเรือสินค้ามาพบเข้าพอดี จึงช่วยเหลือเอาไว้ได้ เมื่อตรวจสุขภาพของเขา พบว่ายังคงแข็งแรงดีไม่น่าเป็นห่วง ก่อนที่ทางการญี่ปุ่นจะส่งเขากลับอินโดนีเซียในอีกสองวันให้หลัง ผู้รอดชีวิตจากพายุทอร์นาโด เราต่างก็รู้กันดีว่าพายุทอร์นาโดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่ากลัว ผ่านไปทางไหน ตรงนั้นบรรลัยวอดวายหมด แล้ววันหนึ่งหวยก็ดันมาออกที่หนุ่มนายนี้ที่ชื่อว่าแมสซูเทอร์ ขณะที่เขาพักผ่อนอยู่ในรถบ้านกับย่าและลุง ก็ได้ยินเสียงคำรามเหมือนเครื่องบินแล่นผ่าน ก่อนที่เขาจะหมดสติและถูกทอร์นาโดพัดไปด้วยกัน แต่เนื่องจากดวงยังไม่ถึงคาด เมื่อเขาตื่นขึ้นมา พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้น ห่างจากจุดเดิมที่รถบ้านจอดอยู่เกือบ สี่ร้อย เมตร ที่ตลกไปกว่านั้นคือ ก่อนหน้านี้เขาเคยบอกแฟนสาวเอาไว้ว่า อยากเห็นทอร์นาโดสักครั้ง และก็ได้เห็นจริงๆ อย่างที่บอกซะด้วย โอ้ย ขนลุก อะไรจะเป็นลางดีขนาดนั้น คาดว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ เจ้าตัวคงไม่กล้าพูดถึงทอร์นาโดอีกเป็นครั้งที่สองแน่ๆชายหนุ่มได้รับความช่วยเหลือหลังจากติดใน阿拉สก้าสามสัปดาห์ ใครชอบปลีกวิเวกอาจต้องดูไว้ เพราะเดี๋ยวจะเหมือนในเคสของหนุ่มนายหนึ่งที่ชื่อว่าไทสันสติล ที่ดันมาโชคร้ายติดอยู่กลางทุ่งหิมะอันหนาวเหน็บ เนื่องจากกระท่อมถูกไฟไหม้ โทรศัพท์มือถือแบตหมด และยังอยู่ไกลจากตัวเมืองสเกวนาถึง สามสิบสอง กิโลเมตรอีก งานนี้บอกเลยว่าซวยสุดๆ เนื่องจากต้องเอาตัวรอดให้ได้ ภายใต้อุณหภูมิติดลบ หลังจากขาดการติดต่อไปหลายสัปดาห์ ครอบครัวและเพื่อนๆของเขาเป็นห่วงมาก จึงแจ้งตำรวจใน阿拉สก้าให้ช่วยตามหา พอเจ้าหน้าที่นำเฮลิคอปเตอร์เข้าไปตรวจสอบ พบว่าไทสันได้เขียนหิมะเป็นตัวอักษร เอส โอ เอส เพื่อขอความช่วยเหลือ และยืนโบกมืออยู่ข้างๆ โดยเขาเล่าว่าติดอยู่ที่นี่นานถึง ยี่สิบสอง วันแล้ว และประทังชีวิตด้วยอาหารกระป๋องที่ไฟไหม้เท่านั้น โชคดีนะที่มีคนนึกถึงและช่วยเขาเอาไว้ได้ เลยรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ รถเกือบถูกหลุมยักษ์ดูดกลืน ในปี สองพันสิบแปด วันหนึ่งเกิดฝนฟ้ากระหน่ำทางตอนเหนือของจีน ทำให้พื้นถนนทรุดจนเกิดเป็นหลุมยักษ์ ทันทีที่พื้นยุบตัวลง ประกอบกับกระแสน้ำไหลแรง ทำให้รถที่จอดบริเวณนั้นไหลตกไปในนั้นสองคัน ในขณะที่ปากหลุมค่อยๆขยายกว้างขึ้น และกำลังจะดึงรถคันที่สามลงไป ผู้คนบริเวณนั้นจึงนำเชือกมาผูก และช่วยกันดึงรถคันนั้นขึ้นมาให้พ้นจากปากหลุม ด้วยการร่วมแรงของคนเกือบ สามสิบ คน ทำให้รถสีขาวที่คาอยู่ครึ่งคันนี้ รอดพ้นจากการตกลงไปได้อย่างหวุดหวิด แม้จะเกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง บนเส้นทางสาธารณะของผู้คนในเมืองนี้ จะนับว่าโชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่ทำให้ใครบาดเจ็บแม้แต่คนเดียว ยกเว้นเจ้าของรถสองคันนั้น อาจจะเจ็บกระดองใจที่ต้องจ่ายตังค์ซื้อรถใหม่นี่แหละ เอาตัวรอดจากการติดอยู่ใต้น้ำเกือบสามวัน เรื่องมันก็มีว่าเรือประมงลำหนึ่งได้ล่มกลางมหาสมุทรแอตแลนติก แต่ยังโชคดีที่ในเรือลำนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่ นั่นก็คือแฮร์ริสันโอเคเน่พ่อครัวของเรือที่หาทางเอาชีวิตรอดด้วยการนำฟูกที่นอนสองชิ้น เอามานั่งรองเพื่อให้ตัวเองลอยอยู่เหนือผิวน้ำก่อนจะปิดประตูเพื่อกันไม่ให้น้ำเข้ามา แต่มันก็ไม่ได้ผลเสมอไป เลยต้องยอมทนแช่น้ำอยู่อย่างนั้นในความมืด ไม่มีน้ำและอาหารตกถึงท้องนานถึงสองวันครึ่ง ขณะที่เจ้าตัวกำลังจะหมดหวังอยู่นั้น ทีมกู้ภัยได้ดำน้ำลงมาเพื่อหาผู้รอดชีวิต เขาจึงเคาะด้านข้างเรือเพื่อขอความช่วยเหลือ สุดท้ายทีมกู้ภัยก็สามารถนำเขาขึ้นมาได้สำเร็จ ถือว่าโชคดีมากที่มาทันเวลา ไม่อย่างนั้นเขาอาจไม่รอด และมาเล่าเหตุการณ์สุดระทึกให้เราฟังแบบนี้ก็ได้ นักประดาน้ำหลงทางบันทึกวิดีโอก่อนได้รับการช่วยเหลือ ใครว่านักประดาน้ำจะพลาดไม่เป็น หนึ่งในนั้นคือเจคอบชาย นักดำน้ำลึกที่กะว่าจะชมโลกใต้น้ำสักหน่อย แต่โชคร้ายพลัดหลงกับกลุ่มนักประดาน้ำด้วยกัน และต้องลอยเคว้งอยู่กลางทะเลนอกชายฝั่งควีนแลนด์ไกล สี่สิบแปด กิโลเมตร เป็นเวลานานถึง หก ชั่วโมง ด้วยความสิ้นหวัง เขาจึงใช้กล้องโกโปรที่พกไปด้วย บันทึกวิดีโอ พร้อมข้อความสั่งลา แต่พระเจ้ายังไม่ทอดทิ้งเขา เพียงหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่อัดคลิปเสร็จ ก็มีเรือผ่านมาช่วยพอดี และพาเขากลับขึ้นฝั่งได้ในที่สุด ต้องขอบคุณชุดดำน้ำที่ช่วยให้ร่างกายเขาอบอุ่น แม้จะอยู่กลางทะเลที่เย็นเฉียบ และที่สำคัญที่สุดคือ สติที่ไม่กลัว หรือตื่นตระหนกของเจคอบที่ไม่ยอมแพ้ จนกระทั่งความช่วยเหลือมาถึง ชายหนุ่มติดในถ้ำขณะน้ำขึ้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเดินถ้ำคือการหลงทิศทางและน้ำท่วม ซึ่งหากเจอกระแสน้ำแรงๆในพื้นที่แคบเมื่อไร การหาทางออกจะยิ่งเป็นเรื่องยาก และนั่นก็เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนนี้ ผู้มีงานอดิเรกอย่างการท่องเที่ยวในถ้ำเป็นเวลาสิบปีแล้ว แต่เกิดโชคร้ายเขาไปติดอยู่ในซอกหิน และในขณะนั้นความซวยระลอกสองก็เข้ามา เมื่อระดับน้ำในถ้ำเดินเพิ่มขึ้นอีกไม่หยุด โอ้ยพ่อคุณจะโดนหนักอะไรขนาดนั้น หลังจากระยะเวลาผ่านไป เขาเริ่มมีอาการเหนื่อยอ่อนจากการดิ้นรนและสู้กับกระแสน้ำ จนเพื่อนๆต้องช่วยปลอบประโลมในขณะที่ช่วยกันดึงบ๊อบขึ้นมา โดยใช้เวลาถึงสามชั่วโมงในการหาวิธีช่วยชายหนุ่มให้หลุดจากจุดนั้น และโชคดีมากที่น้ำไม่ท่วมหรือพัดพวกเขาไปซะก่อน ไม่อย่างนั้นคงจะแย่มากกว่านี้อีก หลังจากรอดไปได้แล้ว อย่าลืมไปสะเดาะเคราะห์บ้างล่ะ เพื่ออะไรดีๆจะได้เข้ามาในชีวิตไง ชายเจ็ดชีวิต คุณคงเคยได้ยินแต่แมวเก้าชีวิต แต่เฟรนเซเล็กเขาคือชายเจ็ดชีวิต ผู้เกิดมาแล้วรอดจากอันตรายถึงเจ็ดครั้ง เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เขาโดยสารรถไฟจากซาราเยโวไปดูบอฟนิก อยู่ดีๆ รถไฟก็หรูราง และร่วงลงไปในแม่น้ำ แต่เฟรนรอดมาได้ ในปีถัดมา ขณะที่นั่งเครื่องบินโดยสารไปยังริเยกา เกิดเหตุเครื่องบินตก เขาถูกพัดออกจากประตูเครื่องบิน และตกลงมาบนกองหญ้าด้านล่าง พอนำตัวส่งโรงพยาบาล ก็ฟื้นขึ้นมาได้อย่างอัศจรรย์ อีกสามปีต่อมารถบัสที่เขานั่งได้ถลายออกนอกถนนและตกลงไปในแม่น้ำ เขาสามารถว่ายกลับเข้าฝั่งได้ โดยมีอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย หลังจากนั้นก็เจออีกสารพัดรูปแบบ ทั้งไฟไหม้รถยนต์สองครั้ง โดยรถบัสชน หรือแม้กระทั่งรถยนต์ตกเหวก็รอดมาหมด แต่หลังจากโกงความตายมาครบเจ็ดครั้ง เจ้าตัวก็โชคดี ถูกรางวัลลอตเตอรี่มูลค่า สามสิบสามจุดสาม ล้านบาท โหย หนังเหนียวเคี้ยวยากขนาดนี้ อยากรู้จริงๆว่ามีของดีอะไรติดตัวกันนะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ